รอบรั้วปีศาจแดงกับช่วงเวลารอบวันที่ผ่านมาน่าจะเป็นการเคลื่อนไหวใหญ่ครั้งแรกเลยนะครับสำหรับเอริค เทนฮากหลังผ่านเกมนัดชิงชนะเลิศ FA คัพเป็นต้นมาที่เขาออกมาพูดคุยผ่านสื่อในหลากหลายประเด็นอันเนื่องมาจากการที่เจ้าตัวได้รับเชิญจากสถานีโทรทัศน์ของประเทศเนเธอร์แลนด์แห่งหนึ่งชื่อสตูดิโอฟุตบอลให้ไปเป็นนักวิเคราะห์ในเกมยูโรนัดที่ทีมชาติอังกฤษพบกับทีมชาติเซอร์เบียเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับประโยคเด็ดที่เป็นวรรคทอง of the day ที่เขากล่าวว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดบอกผมโดยตรงว่าพวกเขาพูดคุยกับโทมัส ทูเคิลทว่าที่สุดแล้วพวกเขาก็ตระหนักได้ว่ามีผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดนั่งอยู่ในตำแหน่งอยู่แล้วเรียกเสียงซีดปากจากบรรดาแฟนบอลปีศาจแดงกันจ้าละหวั่นเลยครับเพราะบางคนบอกนี่ถ้าไม่บอกว่าเป็นใครพูดแล้วลองให้หลับตาทายกันดูส่วนใหญ่ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยคในลักษณะที่น่าจะมาจากปากกุนซือปากแซบอย่างเช่นโชเซ่ มูรินโญ่เสียมากกว่าครับในรายละเอียดเพิ่มเติมเอริค เทนฮากเปิดเผยว่าซีซั่นที่ผ่านมามันเป็นฤดูกาลที่วุ่นวายไปหมดแต่ก็ไม่เคยมีความน่าเบื่อหน่ายเลยที่แมนเชสเตอร์พวกเขามาหาผมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมาเพื่อแจ้งว่าพวกเขาต้องการไปต่อกับผมสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติของทุกองค์กรซึ่งเจ้าของใหม่จะต้องมีการประเมินและพวกเขาใช้เวลาในการประเมินสิ่งต่างๆพวกเขาเปิดเผยไม่มีอะไรเป็นความลับว่าพวกเขาได้พูดคุยกับตัวเลือกอื่นๆหลายคนจนพวกเขาได้ข้อสรุปสุดท้ายว่ามีผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดอยู่แล้วพวกเขามาที่อิบิซ่าและเรามีการพูดคุยกันเป็นอย่างดีเกี่ยวกับหัวข้อต่างๆจนมีการตัดสินใจที่จะทำงานไปด้วยกันต่อและจะมีการขยายสัญญาซึ่งนั่นเป็นอีกเรื่องที่เราต้องมีการทำข้อตกลงกันคำพูดของเอริค เทนฮากโดยเฉพาะอย่างยิ่งแนวทางของการพูดถึงสิ่งต่างๆเหล่านั้นออกมาแน่นอนนะครับว่าก็กลายเป็นประเด็นที่ถูกจับมาวิเคราะห์กันต่อเพราะถ้าว่ากันตามจริงแล้วตลอดระยะเวลาที่เขาทำงานกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดมา2ฤดูกาลเขาแทบจะไม่เคยออกมาพูดผ่านสื่อในลักษณะที่เป็นฝ่ายรุกเร้าหรือเผยด้านแข็งแบบนี้ออกมาให้เห็นสักเท่าไหร่คำพูดของเอริค เทนฮากดังกล่าวนั้นถูกเปรียบเทียบว่าเป็นชุดคำในแบบเกมรุกนะครับคือเผยหมดว่าตลอดเวลาหลังจบเกมนัดชิง FA คัพเป็นต้นมากับกระแสข่าวที่เขาโดนปลดไปจนถึงเรื่องของการที่ฝ่ายบริหารมีการพูดคุยกับแคนดิเดตกุนซือหลายๆคนนั้นมันคือเรื่องจริงในขณะเดียวกันแม้จะมาพูดในเชิงสำทับให้แฟนบอลสายเทนฮากอินเกิดความรู้สึกมั่นใจว่าเขาจะไม่โดนปลดจากตำแหน่งแน่ๆในอีกทางหนึ่งนั้นชุดคำของเอริค เทนฮากก็ถูกวิเคราะห์เช่นกันนะครับว่ามีนัยยะบางอย่างที่เขาต้องการส่งตรงถึงฝ่ายบริหารในเชิงกดดันเพื่อหวังผลอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับปัจจัยแวดล้อมในการทำงานต่อไปหรือไม่บางก็มองว่าแนวทางการพูดในลักษณะนี้เหมือนเอริค เทนฮากจงใจที่จะใช้มันเป็นสะพานไปสู่การกระชับอำนาจการทำงานในซีซั่นหน้าให้หนาแน่นขึ้นหรือเปล่าคือมันปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าแม้จะได้รับไฟเขียวจากผู้มีอำนาจในฝ่ายบริหารให้ทำงานในเก้าอี้กุนซือปีศาจแดงต่อไปแต่คำถามที่ใหญ่กว่าก็คือการได้รับไฟเขียวครั้งนี้มันเกิดจากสาเหตุที่ว่าอินเนอร์กรุ๊ปตั้งใจดีแล้วว่าปรารถนาจะร่วมเดินทางไปกับเอริค เทนฮากจากใจจริงๆหรือเพราะเพียงแค่พวกเขาตกผลึกชั่งน้ำหนักแล้วว่าตัวเลือกอื่นๆที่มีให้เลือกนั้นแนวโน้มไม่ได้ดีไปกว่าเอริค เทนฮากกันแน่ซึ่งโดยมากนั้นผู้คนเชื่อกันว่าเป็นสาเหตุหลักนะครับและมันก็นำไปสู่ประเด็นชวนคิดว่าอินเนอร์กรุ๊ปจะ support เอริค เทนฮากมากน้อยขนาดไหนเพราะมันก็มีบางมุมที่สามารถคิดได้ว่าอย่างนี้อาจจะหมายถึงอินเนอร์กรุ๊ปแค่เปิดไฟเขียวให้เอริค เทนฮากทำงานต่อแบบชั่วคราวเพื่อเฝ้ารอตัวเลือกบางตัวเลือกที่จะทำตัวให้พร้อมในอนาคตเมื่อโอกาสเปลี่ยนผู้จัดการทีมเข้าบริบทที่พวกเขาจะทำได้อย่างชอบธรรมกว่าตอนนี้หรือไม่ กลายเป็นว่าตอนนี้มันเหมือนกับว่าฉากหน้าที่เห็นว่าอีเนอ กรุ๊ปไฟเขียวให้เอริกเทนฮากแต่พอพิจารณาแนวทางการพูดของเอริกเทนฮากล่าสุดบางฝ่ายเขาก็วิเคราะห์กันนั่นแหละครับว่าฉากหลังอาจเป็นสงครามเย็นเป็นการยื้อในเชิงจิตวิทยาระหว่างกุนซือชาวดัตช์กับฝ่ายบริหารของเซอร์จิมแรดคลิฟอยู่หรือเปล่าคือต้องไม่ลืมนะครับว่ากระบวนการเจรจาสัญญาใหม่ที่กำลังอยู่ในกระบวนการเจรจาพูดคุยนั้นมันจะต้องมีรายละเอียดอีกหลายอย่างที่สองฝ่ายต้องจัดการให้ชัดเจนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของอำนาจการตัดสินใจเกี่ยวกับการเฟ้นหาผู้เล่นที่อีเนอ กรุ๊ปมีแนวทางการทำงานที่ขัดแย้งกับหลักการทำงานที่เอริกเทนฮากทำมาใน2ซีซั่นหลังสุดของเขากับสโมสรนี่คือจุดตัดทางอำนาจระหว่างคนทำงานหน้างานที่คุกคีกับทีมกับคนทำงานฉากหลังที่ต้องมีการประสานงานกับบุคลากรฉากหน้าฉะนั้นมันจึงเป็นเรื่องของการที่ทั้งสองฝ่ายต้องตกผลึกให้ชัดว่าขอบข่ายอำนาจของแต่ละฝ่ายในการทำงานจะมีอยู่ในระดับไหนลำดับชั้นของการทำงานจะเป็นแบบใดเพื่อที่จะได้ไม่ต้องขบเหลี่ยมงานกันเองในอนาคตเอริกเทนฮากยังได้พูดถึงประเด็นเรื่องที่ถูกถามถึงการที่ทีมชาติอังกฤษไม่เลือกมาคาแรชฟอร์ดรวมทั้งแจ็คกรีลิชติดทีมไปลุยยูโรครั้งนี้โดยสื่ออังกฤษนั้นพยายามบิ้วประเด็นนี้ว่าเกเรตเซาเกตอาจคิดผิดมหันต์โดยคำตอบของเอริกเทนฮากที่พูดออกสื่อบ้านเกิดตนเองนั้นเป็นไปในเชิงสวนทางกับที่สื่ออังกฤษคิดกันโดยเขาบอกประมาณว่ามันก็เป็นเรื่องปกติที่ควรต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วเมื่อผู้เล่นขาดการทำผลงานที่ถูกต้องกับสโมสรมาแทบทั้งซีซั่นการไม่ถูกพิจารณาติดทีมชาติก็คือความเสี่ยงที่เกิดขึ้นได้คำตอบของเอริกเทนฮากตรงนี้ก็เป็นการชี้เห็นถึงสัจธรรมที่มันก็จริงตามนั้นนะครับคือการที่ผู้เล่นไม่ได้มีผลงานที่ถูกต้องเลยเป็นเวลาทั้งฤดูกาลต่อให้พวกเขาจะติดทีมชาติมาบ่อยแค่ไหนมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่โค้ชทีมชาติต้องคิดพิจารณาใหม่เมื่อมันมีใครที่ดีกว่าก็ควรต้องให้โอกาสคนนั้นแทนยิ่งลึกเข้าไปในประเด็นของมาคาแรชฟอร์ดคำตอบนี้ของเทนฮากก็เสมือนการตอบกลับบางความคิดเห็นที่ชี้ว่าการที่ดาวเตะหมายเลข10ฟอร์ม drop ลงไปนั้นเป็นเพราะแท็กติกของคนเป็นโค้ชที่ต้องการให้ผู้เล่นวิ่งทำงานหนักในสนามแข่งขันว่าจริงๆมันไม่ใช่อะไรที่ซับซ้อนเลยเพราะการวิ่งทำงานหนักในสนามนั้นมันไม่ใช่แท็กติกหากแต่มันคือความรับผิดชอบที่คนเป็นนักกีฬาอาชีพควรต้องตระหนักอยู่แล้วว่านั่นคือพื้นฐานที่นำไปสู่การทำผลงานที่ถูกต้องมากขึ้นได้ประเด็นเรื่องของเอริกเทนฮากยังถูกพูดถึงจากแกรี่เนวิลที่ให้ความเห็นไว้ว่ามันเป็นหนึ่งในการรอคอยที่ยาวนาน2สัปดาห์หลังจบซีซั่นเพื่อการตัดสินใจและในระหว่างไทม์ไลน์ก็ชัดเจนว่าทีมได้มีการเปิดขายขนมจีบกับกุนซือคนอื่นๆแต่ผมเชื่อว่ามันเป็นความสมเหตุสมผลเมื่อมองว่าเอริกเทนฮากมีซีซั่นที่ย่ำแย่จริงๆฝ่ายบริหารก็ควรมีสิทธิ์ประเมินดูทางเลือกในตลาดว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างไหมประเด็นคือตลาดผู้จัดการทีมในหน้าร้อนนี้มันค่อนข้างยากสำหรับสโมสรชั้นนำไม่ใช่แค่กับยูไนเต็ดแต่หลายแห่งเลยทั้งทวีปยุโรปฉะนั้นผมจึงค่อนข้างพึงใจที่สุดท้ายพวกเขาเลือกจะดำเนินการต่อไปกับสิ่งที่มีและรักษาเสถียรภาพนั้นเอาไว้ในซีซั่นหน้านอกจากนี้แกรี่เนวิลยังกล่าวเสริมว่าสำหรับในมุมของเอริกเทนฮากกับข้อเท็จจริงที่เขารู้ว่าสโมสรก็มีการทาบทามคนอื่นซึ่งมันอาจจะดูไม่เหมาะแต่เขาก็ต้องยอมรับเพราะคุณก็ต้องเข้าใจว่าผลงานของคุณเป็นปัญหาที่อาจจะทำให้สุ่มเสี่ยงต่อการตกงานจริงๆและเมื่อคำตอบออกมาแบบนี้ผมคิดว่าเขาควรมีความสุขนะสโมสรเองก็ควรมีความสุขกับเรื่องนี้ด้วยการตัดสินใจเก็บเอริกเทนฮากเอาไว้ต่อไปมันสมเหตุสมผลในทีของมันอยู่แล้วยังมีประเด็นอื่นๆที่น่าสนใจในรอบวันที่ผ่านมาเช่นการสัมภาษณ์ของดิโอโก ดาโลที่อยู่ในแคมป์ทีมชาติโปรตุเกสด้วยยูโร 2024 และบางช่วงก็มีการพูดถึงห้วงเวลาการเล่นในระดับสโมสร ซึ่งฤดูกาลที่ผ่านมาเขาได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปี ที่มาจากการโหวตของเพื่อนร่วมทีมอันสะท้อนให้เห็นถึงความนิยมที่เขามีในหมู่ผู้เล่นด้วยกัน และก็สะท้อนให้เห็นว่าเขาทำงานหนักขนาดไหนกว่าจะมายืนอยู่ในจุดที่เป็นตัวจริงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้อย่างทุกวันนี้ โดยดาโลกล่าวถึงการได้รับรางวัลครั้งนี้ด้วยว่ารางวัลส่วนบุคคลมันลงเอยด้วยอะไรที่เป็นแง่บวกเสมอ อย่างกรณีผมมันทำให้ผมมีความมั่นใจมากขึ้น มันทำให้ผมมีใจบันดาลแรงและแรงบันดาลใจที่มากขึ้น เพราะมันคือรางวัลที่ได้รับเกียรติจากเพื่อนร่วมอาชีพทีมเดียวกัน ถือเป็นการยกย่องที่พิเศษ ต่อเมื่อถูกถามว่าผลงานกับสโมสรในซีซั่นที่เพิ่งจบลงไปอาจทำให้เขาได้เปรียบในการเป็นตัวจริงให้ทีมชาติหรือไม่เขาบอกว่าก็คงจะสัมพันธ์กันอยู่บ้างนิดๆ สิ่งที่คุณทำในระหว่างฤดูกาลมันมีเหตุมีผล ส่งถึงการมีบทบาทในระดับทีมชาติ แต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะรับประกันว่าคุณจะได้ลงเล่นเสมอไป อย่างที่ผมบอกมันทำให้คุณมั่นใจ แต่คุณเองก็ต้องแสดงออกให้เห็นด้วยว่า คุณคู่ควรที่จะได้ถูกเลือกให้ลงเล่น โชคดีที่เรามีคุณภาพในการแข่งขันภายในมากมาย ซึ่งก็ทำให้ผมมีความสุขที่มีการแข่งขันที่ดีแบบนี้ด้วย เพราะมันช่วยให้คุณต้องก้าวออกจาก safe zone ของคุณ มันช่วยให้คุณมีแรงบันดาลใจที่จะทำงานหนักต่อไป และผมก็เชื่อนะว่าเพื่อนร่วมทีมของผมทุกคนก็คิดเช่นเดียวกันนี้ ส่วนเรื่องที่เกี่ยวพันกับดีลจาราแบรนท์เวธแน่นอนว่าหลายคนพอจะทราบข้อมูลต่างๆที่สำคัญและเป็น conflict ทางจุดยืน ความต้องการระหว่างผู้ซื้ออย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและผู้ที่ต้องการขายอย่างเอเวอร์ตันไปแล้วว่า มันคือเรื่องของตัวเลขค่าตัว ซึ่งทอฟฟี่สีน้ำเงินต้องการใน rate ราว 70 ล้านปอนด์ โดยปีศาจแดงยื่นไปครั้งแรกที่ 35 ล้านปอนด์เท่านั้น จึงถูกตีตกกลับมา โดยรอบวันที่ผ่านมาแมนเชสเตอร์นิวก็นำเสนอความคิดเห็นที่นักข่าวของพวกเขา มีต่อเรื่องราวของดีลนี้เอาไว้อย่างน่าสนใจ ซึ่งหลากหลายความคิดเห็นมุมมองของนักข่าวต่างประเทศ มีหนึ่งสิ่งที่ทุกคนมองเหมือนกันนั่นก็คือการดำเนินการการตัดสินใจใดๆก็แล้วแต่ในเคสจาราแบรนท์เวธที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเดินก้าวต่อไปถูกมองว่าจะเป็นก้าวที่สำคัญมากๆ ต่อทิศทางอนาคตของพวกเขาเองในการลงตลาดเจรจากับคู่ค้ารายอื่นๆต่อไปในอนาคต เหมือนอย่างที่พวกเราสับหลอกก็ได้เคยพูดไปแล้วในหลายวาระหลายคลิปที่ผ่านมาว่า นี่คือดีลที่ไม่ว่าจะจบด้วยการที่ปีศาจแดงได้ตัวแบรนท์เวดหรือไม่ก็ตาม มันจะส่งผลถึงภาพลักษณ์ในการเดินเกมเจรจาในตลาดนักเตะของพวกเขาด้วยว่า จะดีขึ้นหรือแย่เหมือนเดิม เพราะดีลแรกในยุคสมัยการบริหารของ Ineos Group ไม่ใช่แค่การเสริมทัพให้เข้มแข็งขึ้น หากแต่มีนัยยะในแง่ของการกอบกู้ภาพลักษณ์การทำงาน ที่เคยฉลาดน้อยในอดีต จนถูกมองเหมือนหมูในอวยจากสโมสรอื่นๆ ให้กลับมาตั้งอยู่บนมาตรฐานที่มันควรต้องเป็นเสียทีนั่นแหละครับ